เมื่อผีเรียนไม่จบไปผุดไปเกิดบ่ได้ คนเห็นผีจึงต้องอาสามาสอนหนังสือเหล่าสัมภเวสี ให้เหล่าวิญญาณเหล่านี้ได้ไปสู่สุคติ สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอย ขอต้อนรับสู่ GU Channel และสำหรับหนังที่ผมจะมาสปอยกันในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า Ghost Graduation เรื่องราวของโมเนโตอาจารย์หนุ่มผู้เห็นผีมาตั้งแต่เกิด อยู่มาวันหนึ่งเขาต้องไปสอนหนังสือผีเพื่อให้ผีเหล่านั้นไปสู่สุคติ แต่เบื้องหลังการตายของเด็กๆมีอะไรมากกว่านั้น แล้วเขาจะช่วยเด็กผีพวกนี้ได้หรือไม่ ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลย เริ่มเรื่องมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ในงานเลี้ยงจบการศึกษาในโรงเรียนแห่งหนึ่ง หนุ่มสาววัยรุ่นก็เต้นรำและพอดรักกันอย่างเมามัน จะมีก็แต่หนุ่มน้อยโมเดสโตคนนี้ ที่ออกแนวเป็นเด็กเนิร์ดไม่มีสาวคนไหนชอบเขาเลย แต่ในขณะที่เขายืนงงอยู่ในดงคนมีคู่ อยู่ๆก็มีสาวคนหนึ่งสบตา spark joy กับเขา เธอกระดิกนิ้วเชื้อเชิญให้เขาเข้าไปเต้นรำกับเธอ โมเดสโตไม่อยากจะเชื่อสายตาแต่ก็ขอลุยสักที สาวสวยกับเขาเต้นรำกันอย่างหวานซึ้ง จนมีโอกาสจูจุ๊บโมเดสโตก็ไม่ปล่อยให้หลุดมือ แต่แล้วอยู่ดีๆตอนนั้นคนรอบๆเขาก็เริ่มหัวเราะ ก็เพราะว่าจริงๆแล้วสาวคนนั้นเธอเป็นผี ไม่มีใครเห็นสาวคนนั้นเลยนอกจากโมเนโต พอเขารู้ว่าเธอเป็นผีก็ตกใจกลัว อีผีสาวก็ร้องกรีดใส่หน้าเขาแล้วก็หายไป ทิ้งกูไว้ให้เป็นปมด้อยโดนเพื่อนล้อ หลายปีผ่านไปโมเนโตก็กลายมาเป็นอาจารย์สอนหนังสือ แต่ด้วยความเป็นเนิร์ดของเขา ถึงป่านนี้ก็ยังคงโดนไอ้พวกเด็กเกเรนั้นมันคอยแกล้ง และนี่ก็เป็นอีกครั้งที่เขาโดนไล่ออกจากโรงเรียน ก็เพราะว่าเขาไม่สามารถรับมือกับเด็กเวรพวกนี้ได้ นอกจากนี้โมเนโตยังต้องมาหาจิตแพทย์ของเขาอยู่เป็นประจำ ก็เพราะว่าตั้งแต่เขาเจออีผีสาวตัวนั้น ตลอดชีวิตเขาก็เห็นผีเรื่อยมา จนเขานึกว่าเขานั้นเป็นบ้าไปแล้ว จิตแพทย์คนนี้ก็ไม่เชื่อเรื่องผีสาง โมเนโตไม่อยากจะบอกว่ากูเห็นพ่อมึงที่ฆ่าตัวตายนั่งอยู่ที่ห้องข้างๆ โมเนโตก็ต้องกินยาระงับประสาทอยู่ตลอด แต่นั่นก็ไม่ได้ช่วยให้เขาเห็นผีน้อยลง มีแต่จะทำให้เขาเสื่องซึมก็เท่านั้น ตัดมาที่โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง ขณะที่อาจารย์อ้วนคนนี้กำลังไปหาหนังสือในห้องสมุด เขาก็ต้องเจอกับโครงกระดูกที่เดินได้ และออกมาหลอกหลอนเล่นงานอาจารย์อ้วนคนนี้ จนทำให้เขาต้องถูกส่งตัวเข้าโรงพยาบาล และนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่วิญญาณร้ายเหล่านี้ออกหลอกหลอนในโรงเรียน สร้างความหนักใจให้ครูใหญ่ทีน่าของเราเป็นอย่างมาก และไอ้หนุ่มแว่นโอเตกิคนนี้ ผู้เป็นสมาชิกสมาคมผู้ปกครอง ก็พยายามจะเสนอตัวช่วยเหลือทีน่า เพราะว่าตอนนี้บอร์ดบริหารของโรงเรียนกำลังหนักใจเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ครูใหญ่ทีน่าก็พยายามบอกว่าเธอเอาอยู่ไม่ต้องห่วง แต่บอร์ดบริหารก็มายื่นคำขาดกับเธอ ว่าถ้าเธอยังแก้ปัญหานี้ไม่ได้ก่อนจบเทอม ทางเราก็จะพิจารณาปิดโรงเรียนนี้ทิ้งซะ และผลจากที่อาจารย์คนก่อนโดนเล่นงานจนต้องเข้าโรงพยาบาล ทีน่าก็ได้เรียกโมเดโตมาทำงานเป็นอาจารย์คนใหม่ ถึงแม้ว่าประวัติของเขาจะโดนไล่ออกมาหลายโรงเรียน เพราะว่าเขามีปัญหาทางด้านจิตเวช แต่เพราะว่าฉุกละหุกทีน่าก็เลยต้องรับเขาไว้ อาจารย์โมของเราก็พยายามเดินตามหาห้อง สี่ บี ที่เขาจะต้องไปสอน ตอนนั้นเขาก็เดินไปถามทางนักเรียนหญิงคนหนึ่ง สาวแว่นคนนั้นก็ตกใจที่เขาพูดกับเธอ และก็ได้วิ่งหนีเข้าไป ครูโมของเราก็งงวิ่งหนีกูทำไมวะ จากนั้นเขาก็เดินมาถามไอ้พวกเด็กเวรที่อยู่หน้าห้อง สี่ บี อีเด็กเวรพวกนี้ก็โกหกอาจารย์โม บอกว่าห้อง สี่ บี เหรออาจารย์เดินตรงไปสุดซอย ขึ้นบันไดไปชั้นบนจากนั้นอาจารย์ก็จะเจอห้องนั้น โมเนโตของเราก็มึนๆเดินไปตามทาง และเขาก็ไปเจอกับห้องสมุดที่ถูกปล่อยร้าง ตอนนั้นเองเหล่าผีที่อยู่ในห้องก็พยายามหยิบโครงกระดูกมาหลอกเขา แต่ด้วยความที่เขาเห็นผีก็งงว่าไอ้พวกเด็กพวกนี้มันทำอะไร และแล้วเขาก็ได้เห็นสาวแว่นคนเมื่อกี้วิ่งทะลุกำแพงออกมา เขาก็ได้รู้ว่าเด็กพวกนี้มันเป็นผี เขารีบวิ่งหนีออกมากระดกยาววิ่งออกนอกโรงเรียนครูใหญ่ทีน่าก็ตามมาถามว่านี่คุณจะไปไหนไม่ทันไรอีเด็กผีพวกนั้นก็วิ่งตามเข้ามาโมเนโตก็รีบวิ่งหนีออกนอกโรงเรียนแต่ดูเหมือนอีเด็กผีพวกนั้นมันจะออกนอกเขตโรงเรียนไม่ได้ทีน่าก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าที่นี่มันมีผีอยู่จริงๆเย็นวันนั้นเธอก็ไปดักรอพบโมเนโตเธอบอกเขาว่าคุณไม่ต้องไปหาแล้วจิตแพทย์ฉันก็เห็นเหมือนคุณว่าที่นั่นมันมีผีอยู่จริงๆจากนั้นโมเนโตก็ได้มาชี้รูปเด็กๆที่เสียชีวิตทั้งห้าคนและเขายังบอกถูกอีกว่าสาวน้อยที่ชื่อมาริวีคนนี้เธอตายขณะที่ตั้งท้องลูกของเธออยู่ทีน่าจึงเชื่อแล้วว่าเขาเห็นวิญญาณของเด็กๆจริงๆตอนนั้นเองที่โรงเรียนก็มีเหล่าเด็กแสบแอบมาเล่นผีถ้วยแก้วผีเด็กที่ตายก็ออกมาหลอกหลอนจนพวกมันนั้นวิ่งหนีแตกกระเจิงแต่ดูเหมือนว่าจะมีแต่สาวเอลซ่าคนนี้ที่เธอไม่กลัวผีเลยและพยายามคุยกับพวกเขาต่อจอร์จผีหนุ่มนักกีฬาเห็นเธอก็ประทับใจทั้งคู่ก็ได้ทำความรู้จักกันผ่านกระดานผีถ้วยแก้วทางด้านครูใหญ่ทีน่าก็เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้โมเนโต้ฟังว่าเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ตอนงานคริสต์มาสเมื่อหลายปีก่อนสัญญาณเตือนไม่ทำงานทำให้เด็กทั้งห้าคนถูกไฟคลอกตายในห้องสมุดนั้นตั้งแต่นั้นมาโรงเรียนนี้ก็ไม่เหมือนเดิมทีน่าขอร้องโมเนโต้ให้สื่อสารกับพวกเขาและทำยังไงก็ได้ให้ผีพวกนี้ออกไปจากโรงเรียนทีน่าบอกว่าเธอนั้นเชื่อใจเขาเพราะว่าโมเนโต้ไม่ได้บ้าเขาแค่เห็นผีและนี่ก็เป็นครั้งแรกที่มีคนเชื่อในสิ่งที่โมเนโต้เห็นทำให้หลังจากนั้นเขาเลิกกินยาและกลับมาเป็นคนสดใสอีกครั้งเขาเริ่มเรียนรู้และจะอยู่ร่วมกับวิญญาณที่เขาเจอวันต่อมาเขาก็ได้เดินทางมาที่ห้องสมุดเก่าเพื่อขอคุยกับเหล่าวิญญาณเด็กที่ตายเหล่าเด็กๆก็ดีใจมากที่มีคนเห็นวิญญาณของพวกเขาแม่สาวท้องเสื้อเหลืองเธอมีชื่อว่ามาเลวีส่วนไอ้หนุ่มเสื้อฟ้าคนนี้เขาตายขณะตอนเมาทำให้กลายเป็นวิญญาณที่เมาค้างพร้อมที่จะอ้วกแตกได้ตลอดเวลาแต่ดูเหมือนวิญญาณของหนุ่มดานี่คนนี้ที่เป็นเด็กเกเรจะไม่ค่อยโอเคกับการที่โมเนโต้เห็นพวกเขาเย็นวันนั้นโมเนโต้เลยไปหาจิตแพทย์และได้ขอคุยกับวิญญาณของพ่อจิตแพทย์ที่ฆ่าตัวตายโมเนโต้ก็ถามว่าทำยังไงคุณถึงจะไปผุดไปเกิดวิญญาณตนนั้นก็ได้แนะนำว่าเด็กๆเหล่านั้นอาจจะยังมีเรื่องที่ค้างคาถ้าวิญญาณพวกเขาหมดห่วงก็จะกลายเป็นอิสระและสามารถไปเกิดใหม่ได้โมเนโต้ก็บอกว่าใช่แล้วไอเด็กพวกนั้นมันยังเรียนไม่จบถ้าสามารถทำให้วิญญาณพวกนั้นสอบผ่านได้วิญญาณเด็กเหล่านี้ก็จะไปสู่สุคติโมเนโต้ก็อาสาที่จะช่วยวิญญาณเด็กเหล่านี้และบอกว่านี่จะเป็นวิธีทำให้พวกเธอนั้นหลุดพ้นแต่ดูเหมือนพวกเขาก็ยังไม่สนใจที่จะไปเกิดแล้วก็จับโมเนโต้มาแกล้งอีกแล้วดานี่บอกกับวิญญาณคนอื่นๆว่าอยู่ที่นี่สบายจะตายเรามีอิสระจะทำอะไรก็ได้เขาก็จัดการวิ่งไปเข้าสิงสาวสวยคนหนึ่งแล้วก็จับเธอดูดปากกับเพื่อนดานี่ก็บอกนี่แหละอิสระของเขาต่อมาโมเนโต้ก็เลยต้องวางแผนใหม่เขาเริ่มเอาเทคโนโลยีในโลกสมัยใหม่ไปโม้ให้พวกเด็กผีฟังอัปเดตข่าวสารตลอดหลายปีที่ผ่านมาจนเหล่าผีเด็กเริ่มสนใจโลกภายนอกต่อมาเหล่าผีเด็กก็คุยกันว่าพวกเขานั้นอยากหลุดพ้นอยากจะสอบให้ผ่านและออกไปจากที่นี่จะมีก็แต่พ่อหนุ่มดานี่คนเดียวเท่านั้นที่ไม่ยอมเห็นด้วยผีเด็กคนอื่นๆก็เริ่มมาให้โมเนโต้ติวหนังสืออีกทั้งแม่สาวเอลซ่าก็ดูเหมือนจะจีบกับผีหนุ่มอย่างจอร์จผ่านทางคีย์บอร์ดและอุปกรณ์สื่อสารต่อมาขณะที่ทีมนักร้องประสานเสียงกำลังเตรียมตัวเพื่อจะร้องเพลงในวันสถาปนาโรงเรียนผีสาวแว่นอย่างเองเจล่าที่มีความใฝ่ฝันอยากจะร้องเพลงก็ได้แต่แอบยืนดูอยู่ข้างๆไอ้ดานี่ก็ได้ไปบอกให้เธอออกไปร้องเลยที่ไมค์ตอนนั้นมันก็แกล้งเปิด volume ขึ้นจนทำให้ทุกคนนั้นตกใจได้ยินเสียงร้องประหลาดผีหลอกเขาให้แล้วเหล่านักร้องก็วิ่งหนีผีกันจ้าละหวั่นจอยก็มาต่อว่าดานี่ที่แกล้งพวกเดียวกันแต่ดานี่ก็ไม่สนใจพร้อมกับเดินหงุดหงิดออกไปดูเหมือนจะมีแต่วิญญาณของเขาดวงเดียวเท่านั้นที่ไม่สนใจเรื่องการสอบในขณะที่อีกสี่ตนนั้นติวหนังสือกันอย่างเคร่งเครียดสุดท้ายไอ้ดานี่ก็ทนความเหงาไม่ไหว และเปิดใจเข้าร่วมการสอบด้วยต่อมาครูใหญ่ทีน่าก็มาบอกกับโมเนโตว่าคุณต้องทำยังไงก็ได้ให้วิญญาณพวกนี้หายไปก่อนจะถึงวันงานสถาปนาโรงเรียนโมเนโตเห็นเธอเครียดมากก็เลยพาเธอออกมานั่งเล่นเหล่าวิญญาณเด็กๆก็ได้ช่วยกันสร้างบรรยากาศจนทั้งสองคนนั้นเต้นรำกันและเธอกำลังจะจูบเขาแต่อดีตอันฝังใจของโมเนโตทำให้เขาไม่กล้าจะจูบสาวเหล่าผีเด็กก็บอกอาจารย์แม่งอ่อนว่ะหลังจากวันนั้นเป็นต้นมาโมเนโตก็สนิทกับพวกเด็กผีมากขึ้นเรื่อยๆเขาสอนวิชาต่างๆให้กับเด็กๆโดยที่ไม่สนใจสายตาของคนรอบข้างที่ต่างมองว่าเขาบ้าเขานั่งพูดอยู่คนเดียวต่อมาแม่สาวเอลซ่าที่เป็นแฟนกับผีจอร์จเธอก็มีความคิดที่จะฆ่าตัวตายตามไปอยู่กับเขาเธอมาบอกให้จอร์จโชคดีในการสอบและแล้วโมเนโตก็เริ่มการสอบสำหรับเหล่าเด็กผีวันต่อมาหลังจากตรวจข้อสอบเสร็จปรากฏว่าทุกคนนั้นสอบผ่านทั้งห้าตนนั้นกอดกันดีใจตอนนั้นเองก็มีแสงสาดลงมาพวกเขาก็นึกว่าประตูสวรรค์นั้นได้เปิดรับพวกเขาแล้วแต่ปรากฏว่าวิญญาณของเหล่าเด็กๆก็ยังไม่ไปสู่สุคติตอนนี้เหล่าเด็กผีก็โวยวายว่ามันเกิดอะไรขึ้นไหนบอกว่าสอบผ่านแล้ววิญญาณของพวกเขาก็จะหลุดพ้นเหล่าเด็กผีก็โกรธโมเนโตที่หลอกพวกเขาจึงออกอาละวาดทำร้ายผู้คนอีกครั้งเหตุการณ์วุ่นวายกระจัดกระจายกันทั้งโรงเรียนจนผู้ปกครองต้องรีบพาลูกๆของเขากลับบ้านโมเนโตรีบไปถามผีจิตแพทย์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมสอบผ่านแล้วเด็กพวกนี้ยังไม่ไปสู่สุคติผีตนนั้นก็บอกว่าเราต้องสะสางเรื่องที่ค้างคามันอาจจะไม่ใช่เรื่องการสอบที่เหล่าเด็กผีพวกนั้นติดค้างอยู่ในใจรู้อย่างนั้นแล้วโมเนโตจึงรีบวิ่งกลับมาที่โรงเรียนแต่ตอนนั้นเองเหล่าอาจารย์และสมาคมผู้ปกครองก็ได้รู้ความจริงว่าโมเนโตนั้นป่วยทางจิตครูใหญ่ทีน่าไม่อาจจะปกป้องโมเนโตได้และสุดท้ายเขาก็โดนไล่ออกอีกแล้วก่อนจะไปโมเนโตก็ได้มาเก็บของเหล่าเด็กผีก็ยังไม่หายโกรธที่โดนเขาหลอกโมเนโตก็บอกว่าเขาเข้าใจผิดเรื่องการสอบเพราะว่าแต่ละคนนั้นมีเรื่องที่ติดค้างอยู่ในใจไม่เหมือนกันพวกนายต้องค้นลงไปว่าเรื่องนั้นมันคืออะไรตัวฉันเองก็ไม่สามารถช่วยพวกนายได้โมเนโตได้บอกผีตนอื่นๆว่าดานี่มีความลับอะไรบางอย่างเขาก็พยายามบอกให้โมเนโตนั้นหุบปากแต่สุดท้ายดานี่ก็ยอมรับว่าเขาเป็นคนทำให้เกิดไฟไหม้และเป็นต้นเหตุให้ทุกคนนั้นต้องตายผีตนอื่นก็โกรธดานี่ว่าที่ผ่านมาทำไมเขาไม่เคยบอกดานี่ก็บอกว่าเขากลัวว่าจะต้องตกนรกต่อมาทีน่าก็เริ่มรู้สึกผิดและโทรไปขอโทษโมเนโตแต่เขาก็โกรธและไม่รับสายเธอทีน่าไม่รู้จะติดต่อโมเนโตยังไงจึงได้ประกาศออกเสียงตามสายเธอประกาศว่าให้วิญญาณเหล่าสัมภเวสีมาพบเธอที่ห้องสมุดเธอก็ไปพูดต่อหน้าผีทุกคนถึงแม้ว่าเธอจะไม่เห็นพวกเขาเธอบอกว่าเรื่องทั้งหมดเป็นความผิดของเธอเองโมเนโตนั้นต้องการจะช่วยพวกเธอจริงๆแต่ตอนนี้ฉันต้องให้พวกเธอช่วยตามเขากลับมาเหล่าเด็กผีก็รู้สึกผิดต่อโมเนโตเหมือนกันก็ได้ช่วยเหลือทีน่าโดยการไปเข้าสิงอาจารย์คนหนึ่งและโทรศัพท์กลับไปหาโมเนโตหลอกว่าเขามีเอกสารต้องกลับมาเซ็นที่โรงเรียนอีกทั้งฉันยังแอบได้ยินว่าอาจารย์ทีน่านั้นรักเธอโมเนโตได้ยินดังนั้นจึงตัดสินใจกลับไปที่โรงเรียนในขณะที่วันนั้นเป็นวันงานสถาปนาโรงเรียนพอดีเมื่อโมเนโตมาถึงเหล่าเด็กผีก็ได้ขอโทษเขาไอ้แว่นอ้วนโอเตกิที่ยังไม่เชื่อว่าที่นี่นั้นมีผีเหล่าเด็กๆก็ได้สำแดงฤทธิ์เดชให้มันเห็นในขณะที่มันกำลังทะเลาะอยู่กับทีน่าผีสาวมาเลวี่ก็ได้รู้ว่าจริงๆแล้วไอ้หนุ่มแว่นโอเตกิคนนี้เป็นแฟนของเธอและเป็นพ่อของเด็กในท้องนั่นเองมันทำเธอท้องและทิ้งไปไม่สนใจเธอเลยต่อมาขณะที่วงประสานเสียงกำลังร้องเพลงต้อนรับเหล่าผู้บริหารแต่ดูเหมือนเสียงเพลงเหล่านี้มันจะทำให้ผู้คนในงานนั้นง่วงนอนโมเนโตเห็นแองเจล่าที่ใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักร้องเขาก็ได้กระซิบบอกเธอให้เธอออกไปพิสูจน์ตัวเองแองเจล่าก็ได้จัดการไปสิงเด็กสาวคนหนึ่งและออกไปร้องเพลงสุดมันทำให้คนในงานนั้นลุกขึ้นมาเต้นตามเธอความฝันที่จะได้ร้องเพลงของเธอนั้นก็เป็นจริงตอนนั้นไอ้แว่นโอเตกิก็พยายามขึ้นมาห้ามแต่มันก็ถูกดานี่เข้าสิงพูดจาลามกแถมโชว์ตูดให้ผู้บริหารดู และดูเหมือนว่าอนาคตในโรงเรียนนี้ของมันก็จะจบลงแล้วครูใหญ่ทีน่าก็ได้มาประกาศว่าคืนนี้จะมีงานเลี้ยงอีกครั้งหลังจากที่โรงเรียนนี้ไม่ได้จัดงานเลี้ยงมานานคืนนั้นวิญญาณของดานี่ก็ได้มาขอโทษเพื่อนๆของเขาที่ทำให้เพื่อนๆต้องตายจากการเล่นพิเรนสุดท้ายเหล่าเพื่อนๆก็ยกโทษให้แก่เขาตอนนั้นเองพ่อหนุ่มจอร์จก็สงสัยว่าแฟนสาวของเขาไปไหนเอลซ่าต้องแอบไปฆ่าตัวตายแน่ๆเขารีบวิ่งไปที่สระน้ำและพบว่าเธอลอยอยู่ในนั้นจอร์จรีบวิ่งไปช่วยเธอขึ้นจากน้ำในสถานการณ์ความเป็นความตายวิญญาณของเอลซ่าก็ได้หลุดออกจากร่างและได้เจอกับจอร์จเขาบอกให้เธอนั้นใช้ชีวิตอยู่ต่อไปใช้ชีวิตแทนเขาจนกว่าเวลาของเธอจะมาถึงเขาสัญญาว่าวันนั้นเราจะได้พบกันอีกครั้งทั้งคู่ก็ได้จูบกันจากนั้นเธอก็ตื่นขึ้นดูเหมือนว่าวิญญาณของพวกเด็กๆจะได้สะสางเรื่องราวที่ค้างคาในใจไปหมดแล้วเหลือเพียงแต่ไอ้หนุ่มพิงฟอยคนเดียวเท่านั้นที่มันใฝ่ฝันว่าก่อนตายมันอยากจะเข้าผับสักครั้งและแล้วโมเนโต้ก็ไม่ทำให้มันต้องผิดหวังที่งานเลี้ยงคืนนี้เขาจำลองผับในเมืองมาอยู่ในโรงเรียนไอ้หนุ่มพิงฟอยเข้าไปก็ได้เข้าผับสมใจเต้นเข่าแทบทรุดสมความปรารถนาและแล้วตอนนั้นอาการเมาของหนุ่มพิงฟอยก็เริ่มหายไปนั่นเป็นสัญญาณว่าพวกเขากำลังจะไปสู่สุคติหลอดไฟได้ส่องสว่างตอนนั้นวิญญาณทั้งห้าตนก็ได้จับมือกันและได้หันมากล่าวคำขอบคุณอาจารย์โมเนโต้ของพวกเขาที่ช่วยให้ลูกศิษย์ได้หลุดพ้นจากที่นี่และแล้ววิญญาณของทั้งห้าตนก็ได้ขึ้นสู่สวงสวรรค์ไปโมเนโต้ก็ได้สมหวังกับครูใหญ่ทีน่าและได้กล้าจูบเธอเป็นครั้งแรกและเรื่องราวของหนังเรื่อง Ghost Graduation ก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง Ghost Graduation หนังสัญชาติสเปนที่หาดูซับไทยไม่ได้แต่ซับภาษาอังกฤษพอมีอยู่ไปหามาดูกันได้สำหรับภาพยนตร์เรื่อง Ghost Graduation ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบสอง ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไปถึง หกจุดสาม คะแนนถ้าสนุกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
นอนแนกาเรกันตาตานิฮาเมตามิกะระกายอารนิหัง มีสันโตมีโหสารเก่ากันดัดดอมีโฮมีฮอมีเฮสตังมีกังสาตอโรฮาวมีรังระเกตาตังโรฮาการะเมตายตาสับเกตาเตโรกะเมกะเตกะตาระกะ